สวัสดีค่ะ ก็ถึงหัวข้อของ การเขียนแผนภาพแสดงเซตนะคะ แผนภาพนะคะแสดงเซตเนี่ยจะช่วยให้ความคิดเกี่ยวกับเซตนะคะชัดเจนขึ้น เรานะคะเรียกแผนภาพแสดงเซตนะคะว่าแผนภาพเวนนะคะหรือว่าเวนนะคะไดอะแกรมนะคะ ซึ่งการเขียนแผนภาพเนี่ยจะมักแทนเอกภพสัมพัทธ์ด้วย U นะคะ แล้วก็ปิดล้อมด้วยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ส่วนเซตอื่นๆนะคะ เราก็จะแทนด้วยรูปวงกลมหรือว่ารูปวงรีนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะ มายกตัวอย่างของ การดำเนินการของเซตต่างๆนะคะ จากหน้าจอนะคะจะปรากฏเห็น เซตนะคะ มีเซต A เซต B แล้วก็เซต C นะคะ จากภาพไม่มีแรงเงานะคะ ก็จะเป็นเซตว่างนะคะ เมื่อเราไปกด U หรือว่าเอกภพสัมพัทธ์นะคะ เราจะเห็นว่า ส่วนที่แรงเงานะคะ จะทึบไปหมดเลยนะคะ ส่วนเซต A นะคะ ก็จะแรงเงานะคะ เฉพาะเซต A นะคะ ถ้าเป็น complement A นะคะ ก็จะมี ส่วนที่แรงเงาของทั้ง U นะคะ ยกเว้น เซต A นะคะ ที่ไม่มีส่วนที่แรงเงานะคะ ส่วนการดำเนินการของ A union B นะคะ ก็จะเห็นว่า มีส่วนที่แรงเงาของเซต A แล้วก็เซต B นะคะ ส่วน ยกตัวอย่าง A นะคะ ลบ B นะคะ หรือว่าผลต่างของ A ลบ B ก็คือ อ ส่วนของเซต A นะคะ แล้วก็ลบออกหรือว่าหักออกไปของเซต B นะคะ ก็เลยเหลือแค่ ส่วน นี้นะคะ ที่ปรากฏดังหน้าจอ ส่วน C ลบ A นะคะ ก็จะเห็นว่า มีส่วนที่แรงเงาของ C แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนที่ทับกับ A ก็จะหายไปนะคะ สำหรับ การดำเนินการต่างๆนะคะ เราสามารถที่จะเรียนรู้ในโปรแกรม GeoGebra ได้นะคะ ซึ่งได้แปะไว้นะคะในแบบ ทั้งแบบ ใบความรู้แล้วก็แบบฝึกทักษะนะคะ สามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ สำหรับ แผนภาพนะคะแสดงเซตนะคะ ก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ